วันนี้มีเงินเข้าอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม การรับเงินเยียวยาของคุณผู้ชมในกลุ่มนี้นะคะ โอนเงินรอบแรกค่ะ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้วันแรกเงินเข้าบัญชีแล้วตรวจสอบเช็คสถานะด่วนค่ะ และกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ด้วยนะคะคุณผู้ชม หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนทุกท่าน ในส่วนของการจ่ายเงินเยียวยาให้กลุ่มแท็กซี่นะคะ เยียวยากลุ่มวินมอเตอร์ไซค์ยอดลงทะเบียนตอนนี้รับสิทธิ์ หนึ่งหมื่น กว่ารายค่ะ โอนเงินช่วยเหลือเข้าบัญชีในวันนี้วันแรกนะคะอ่าแล้วก็ผูกบัญชีด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนค่ะ แปดถึงสิบสอง พฤศจิกายนนี้เช็คด่วนเลยค่ะว่าใครได้รับเงินบ้าง ที่สำคัญเงินโอนตรงเข้าบัญชีแล้วกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะก็ติดมาตรการเยียวยาช่วยเหลือกลุ่มแท็กซี่แล้วก็เยียวยากลุ่มมอเตอร์ไซค์ค่ะ ในส่วนของครม.มีมติเห็นชอบนะคะสำหรับคุณผู้ชมในกลุ่มนี้แล้วก็ลงทะเบียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับผู้ประกันที่ไม่เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ และก็ประกอบอาชีพอยู่ในพื้นที่ที่ได้รับการควบคุมสูงสุดแล้วก็เป็นพื้นที่สีแดงเข้ม ยี่สิบเก้า จังหวัดค่ะ ซึ่งล่าสุดกรมการขนส่งทางบกเปิดลงทะเบียนในส่วนของการให้สิทธิ์นะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมถึงวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ซึ่งวันนี้นะคะเป็นวันแรกค่ะสำหรับกลุ่มนี้รับเงินเยียวยานะคะ โดยโอนตรงเข้าบัญชีเลยค่ะ และทีนี้นะคะในการตรวจสอบนะคะ กรมการขนส่งทางบก จะตรวจสอบข้อมูลจากผู้ให้เช่าก่อนพิจารณาว่าจะเข้าเงื่อนไขการรับสิทธิ์เงินช่วยเหลือหรือไม่ เมื่อตรวจสอบแล้วนะคะ เป็นไปตามเงื่อนไขก็จะแจ้งผลการพิจารณาให้ผู้ขอรับสิทธิ์ทราบ แล้วก็ดำเนินการโอนเงินให้กับผู้ได้รับสิทธิ์ทันทีค่ะ รอบแรกจ่ายวันนี้นะคะ วันที่ แปด ถึงวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับผู้ขับรถจักรยานยนต์สาธารณะ แล้วก็รถแท็กซี่ส่วนบุคคล ส่วนรอบที่สองค่ะ จ่ายวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับผู้ขับรถแท็กซี่เช่าขับนะคะ ผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนค่ะ ยินดีด้วยนะคะคุณผู้ชมสำหรับกลุ่มผู้ขับรถแท็กซี่ใน สิบสาม จังหวัด จะได้รับเงินช่วยเหลือในอัตรา หนึ่งหมื่น บาทต่อคนสำหรับผู้ที่ขับรถแท็กซี่ สิบหก จังหวัดจะได้รับเงินช่วยเหลือในอัตรา ห้าพัน บาทต่อคนค่ะ สามารถตรวจสอบสิทธิ์แล้วก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่ หนึ่งห้าแปดสี่ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากกรมการขนส่งทางบกค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้นะคะ จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ